ดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ ศูนย์ศูนย์
มัดชอบไหนมัด
ดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ ศูนย์ศูนย์
โอ้โหหลงลูกเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีครับเปลี่ยนส่งได้แต้ม
แต้มแรกของกริชเมืองเลยครับเสิร์ฟได้ดีครับลูกนี้
เสิร์ฟได้แต้มครับ หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับกริชเมืองเลยเสิร์ฟซ้ายมาครับ ไก่ โรยเข้าไปครับต้องทำยังไงครับตีหัว แก้ไขได้ดีครับลูกนี้
เอาดีครับ เปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ยังได้อยู่ครับตรงนี้ห่างละ ไก่เกี่ยวรองเท้า แก้ไปโอ้โหลูกเด็ด แก้กลับมาครับเอาครับ ตีข้ามหัวครับลูกนี้
ดีครับเข้าแต้ม
หนึ่งเท่ากันครับได้วัดครับ ดูกันยาวๆครับ
แล้วก็ไปแต้มครับ
ไก่กับกิจครับ กอกับกอ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเท่ากันเปิดไม่ข้ามครับ
เสียครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเท่ากันกิจเลยตัดขวามาครับ ไก่ล่าเข้าไป แตะเขียวยังได้ซ้ายโต้กลับมาทีเดียว ฟิตหรือเปล่าครับกิจ โอ้โห
ดีครับ
ฝั่งนี้ไม่ต้องห่วงครับฟิตอยู่แล้วครับไก่เล่นทุกอาทิตย์ครับ ฝั่งนี้ครับมาเปิดตัวครับอาทิตย์แรกครับ ทีมงานเพลงลาดกระบังครับ เตะอยู่สนามไหนเราไม่ทราบนะครับแต่สนามนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ
เราเปลี่ยนส่ง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเท่ากันครับผม แทงไปขวาหลุดครับ
เสิร์ฟดีครับได้แต้ม แล้วก็ไปแต้มครับ สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ตัดไล่เน็ตไปครับ โอ้โหยังหาไม่เจอครับลูก
เสิร์ฟดีครับได้แต้ม แล้วก็แต้มครับ สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟหยอดไปครับกิจ ตีหัวเห็นเห็นครับ โอ้โหติดหลังเท้าครับ
ดีครับ ได้แต้ม เราได้แต้มครับ
ครับมาดูเกมเสิร์ฟของไก่ครับ
เราได้แต้มครับ
สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้นำอยู่
สี่ หนึ่ง
เสิร์ฟซ้ายไปออกไปไหนครับ
ต่อสองครับเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ หนึ่งสี่
หนึ่งต่อสี่ครับ ตัดขวาครับโอ้โหหลงครับแต่ลูกออกครับ
ต่อสองครับ เปลี่ยนส่ง
ขวาหลายๆขวาหลายๆ แต่ขวาทั้งหมดหลายขวา
เปลี่ยนส่งครับ สี่ หนึ่ง
มือรับพันหนึ่งครับ กลับเข้าสู่เกมครับ
สี่ หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ ปาดแล้วครับติดซ้ายไก่ลากเข้าไปแต้มไม่แต้ม โอ้หลงซ้ายครับ
สวัสดีครับได้แต้ม เราได้แต้มครับห้าหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งครับ ขวาครับ ปาดแล้วครับตรงนี้
เราเปิดดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับหนึ่ง ห้า
หนึ่งต่อห้าครับ ไหลซ้ายมาครับไก่เสนิดนึงครับ แก้ไปครับตีหัวข้าม
ครับได้แต้ม
แล้วก็ออกครับ
เราได้แต้มครับ สอง ห้า
สองต่อห้า โอ้โหครับ
สวัสดีครับได้แต้ม
เอาละครับมีดีที่ลูกเสิร์ฟเหมือนกันครับ
เราได้แต้มครับ สามห้า
สามต่อห้าครับจะปล่อยหรือเปล่าครับ ไก่ดิ้นนึง เอาผู้ชม โอ้โหครับฝืนซันแบ็คครับ
เสียครับ
ไล่เข้ามาครับ
ได้แต้ม
ค่อยๆเก็บไปครับผมดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะปล่อยครับ แต้มตามเมื่อกี้ครับหนึ่งต่อสี่ครับ
เราได้แต้มครับ สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับไล่ขึ้นมาครับ ตัดขวาอีกแล้วครับไม่โอ้หลงอีกครับ
เสียครับเปลี่ยนส่ง
อย่าออกอาการหลงให้เขาเห็นไหมไก่ไหมโอ้ย
เราเปลี่ยนส่งครับ ห้า สี่
ห้าต่อสี่ครับ
สวัสดีครับได้แต้ม
ก็ดีครับ
วัดเลยวัดเลยไกลวัดเลย
ต้องทำแต้มนำไว้เยอะๆครับสำหรับไก่ครับ
แล้วก็ได้แต้มครับ หก สี่
หกต่อสี่ ตัดขวา อยู่ครับ
เดี๋ยวดีครับเปลี่ยนส่ง ขอเปลี่ยนส่งครับ สี่หก
สี่ต่อหกครับ ตัดขวามาพลิกเนตมาครับเอาครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟดีครับได้แต้ม เราได้แต้มครับ ห้า หก
ห้าต่อหกครับ ตัดขวาอีกแล้วครับโอ้โหไหลลงเน็ตอีกครับ
เสิร์ฟดีครับได้แต้ม
โอ้โห ตัดหน้าขวาเบาๆครับ สองแต้มติดครับตอนนี้แต้มเสมอครับ
ให้กรรมการมาเปลี่ยนคู่ต่อสู้นะครับให้ลงเส้นสองนะครับ แล้วได้แต้มครับ หก หก
หกเท่ากันครับตัดขวาโอ่งหลังมาครับ
ต่อสองครับ
ออกหลังครับ
เปลี่ยนส่ง
เบิ่งเส้นน้ำเนี้ยเบิ่งเส้นน้ำเนี้ย
หก หก
ไก่เสิร์ฟไปครับไล่ซ้ายไปไม่ปล่อยแล้วครับกิจ เหยียบครับ
เสิร์ฟดีครับเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ
เกมเสิร์ฟของกิจครับ
หก หก
หกเท่ากันครับ ตัดซ้ายมาไก่เปิดหัวหลุดไปนิดนึงครับ วิ่งแก้ไขไปข้ามไปครับกิจ เหยียบไม่ข้ามครับตรงนี้
เสิร์ฟเสียครับ
ไม่ได้แต้มครับ
เปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ หก หก
หกเท่ากันครับเกมเสิร์ฟของไก่อนุช แทงขวาไปครับกิจยังอยู่ครับ ลอยขึ้นมาครับตีหัวเข้าตัวไก่เอาแล้วครับแก้ไขไปได้ครับเอาตั้งลำมาใหม่ครับ หยอดเอายังได้อยู่ครับตัดเท้าข้ามไป กิจ ห่างแล้วครับหยอดเอาเอายังได้อยู่ครับ โอ้โหไม่ได้ครับติดกรรมการผู้ช่วยครับ
เสิร์ฟเสียครับเปลี่ยนส่ง
โอ้โห
เราเปลี่ยนส่งครับ
ยังอยู่ที่หกต่อหกครับ
หก หก
ตัดขวามาครับไกลหลุดนะครับลูกนี้
เสิร์ฟดีได้แต้ม เราได้แต้มครับ เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับหยอด ไก่หลอกไม่ไม่ไม่พ้นหัวครับกิจ ทำโทษตีหัวครับ เอาเราขยับออกไปครับอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับกิจครับ
เราได้แต้มครับ แปด หก
แปดต่อหกครับ ตัดขวามาครับไก่ เล่นจังหวะสองเลยครับ
เปิดดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ หก แปด
หกต่อแปดครับตัดขวาโอ้โหยังทันครับล้นมาครับได้ครับ
ครับเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ แปด หก
แปดต่อหกครับ ลอยซ้ายมาครับไก่ เขียวครับ
เปิดดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ หก แปด
หกต่อแปดครับยังตามอยู่โอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ แปด หก
แปดต่อหกครับ ขวามาครับไก่สองโรยขึ้นไปสวยงามครับ โอ้โห
เราดีครับ เปลี่ยนส่ง แล้วก็เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนทรงครับ
หก แปด
หกต่อแปด วัดไปแล้วครับ โอ้โหสีดมาครับไม่ไก่ไม่ลงครับ ตีหัวเบี้ยวครับเอ้าติดรองเท้าถีบมา หนักไปเยี่ยมแล้ว
เปิดดีครับเปลี่ยนส่ง
แล้วก็เปลี่ยนทรงครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ
เกมเสิร์ฟของกิจเมืองเลย
แปด หก
ตัดขวามาครับไก่ยังอยู่ครับลอยขึ้นไปครับเขียวโอ้โห
เปิดดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนทรงครับ หก แปด
หกต่อแปดครับ ตีซ้ายไปครับกิจ ลากเข้ามาครับตีหัว หลังเท้าไม่ทันครับ
เราเปลี่ยนทรงครับ แปด หก
แปดต่อหกครับ ตัดขวามาโลยสูงสูงมานี่ครับรับยากครับตรงนี้
ดีครับ ได้แต้ม
ขยับแต้มแล้วครับสำหรับกิจเมืองเลยครับ
ก็ได้แต้มครับ เก้า หก
เก้าต่อหกครับ ตัดสายมาครับไก่ รับง่ายๆครับลูกคำตีหัวไม่หลงครับลูกนี้กิจโรยมาได้ครับ เขียวมาครับติดหัวไก่ทันไหมครับหล่นไปครับเอาละครับตั้งลำได้ครับ หัวเบี้ยวมาครับ
โอ้โหดีครับได้แต้ม
เอาละครับ ตอนนี้เจ้าไก่ครับความละเอียดน้อยกว่านะครับตอนนี้
เราได้แต้มครับ สิบ หก
สิบต่อหกครับอีกสองแต้มครับ ตัดขวาอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โห
ครับได้แต้ม
ได้แต้มครับขึ้นแท่นแล้วครับสำหรับกิจเมืองเลย
เวลาแต้มเกินเกม สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อหกครับปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ
หก
ตีสายมาครับ ไก่ ดิ้นนิดนึงฮะไปข้ามไปโยด หันอยู่ครับ เตะแล้วครับตรงนี้เอาไก่ แปะโอ้โหไม่ฟิตครับลูกนี้
โอเค สองที
อ๋อครับได้ไปหกแต้มครับสำหรับไก่อ่อนนุชครับ